โยสวัสดีฮะชาว Beach Buggy Racing วันนี้ก็มาอยู่เจ้าเบนนี่นะฮะเบนนี่ pink เรนเจอร์นั่นเองแล้วก็เจ้า แชนสตรองนะฮะ <coughs> นะเชนสตรองก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นรุ่นที่ 2 ในเกมนะเป็นรุ่นคันที่ 2 ในเกม Beach Buggy Racing นั่นเองป่ะไปเริ่มกันเลยฮะ ก็ยังเล่นมันอยู่นะน้องๆติดงอมแงมเลยกับเจ้ารถคันนี้ก็เป็นรถคันใหม่นะ จะไม่ให้เล่นนี่ก็คงไม่ใช่ผมแล้วล่ะจังหวะนี้ ได้มานะหลุมดำ ไปละ ไม่ได้แดกหรอกคราวเนี้ยมาแก้มือละ คลิปที่แล้วนะเละตุ้มเป๊ะ ไปจังหวะนี้ลุย มีกล่องปฐมพยาบาลนะตอนเริ่มเกมนะบอกเลยได้เปรียบ เจอคู่แข่งโจมตีมาเราก็กดบล็อกได้อะเอาดิเอาดิ ด่านนี้จบเกมไว้ทำเวลาได้ดีนะฮะ ที่สุดในเกมนะด่านเนี่ย เป็นแบบว่าทำเวลาได้ดีตลอดเลย ไม่ว่าจะผู้เล่นหน้าไหน ไปจังหวะนี้ ไปไปไปจังหวะนี้แล้วโอ้โห เรียบร้อยนะฮะ ที่มันจบเกมไวเพราะว่ามันเป็นด่านที่กว้างเนาะกว้างโล่งดี สิ่งกีดขวางก็จะอยู่ขอบนะฮะ มันก็เลยแบบว่าเราขับอยู่ในประคองอยู่ในระดับกลางได้อยู่ไง จังหวะนี้มาละ โอ้โหมันดีนะฮะน้องๆได้กล่องปฐมพยาบาลตอนเริ่มเกม เอาดิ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  ไม่มีใครแย่งตำแหน่งผมไปได้หรอกตอนนี้นะ มาฮะ เร็ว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 โอ้ กะว่าจะโชว์ลีลานิดหน่อยไว้เฮียแม่ง แป๊กนิดหน่อยฮะ ถ้ามีความเร็วเข้ามานิดหนึ่งแม่งก็น่าจะข้ามไปถึงนะ เอาดิเอาดิ มามามาโอ้โห ไม่มีอะไรมากระแทกเลยว่ะเฮ้ย AI รอบนี้รู้สึกว่าจะไม่ตื่นตระหนกว่ะเฮ้ย เอาดิเอาดิ ไม่ยิงเลยเหรอเนี่ย บิดบอร์ดตามมาละ เอาวะเอาวะ มาครับน้องๆไปลุย สักทีเรียบร้อยนะผู้ชมนะก็เนี่ยที่หนึ่ง นะฮะที่หนึ่งนะครับ เจอบอร์ดรอบนี้มันไม่โหดไงน้องๆนะฮะมันไม่โหดพอ บางเกมนี้แม่งมึงจะโหดก็โหดเนาะ ทางที่ดีนะฮะเวลาขับรถอะไรอย่าชนอะไรสิ่งกีดขวางถ้าเราชนบ่อยนะบอทมันจะโจมตีเรามากขึ้นกว่าเดิม มาจังหวะนี้ เอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ย มาถึงเปิดอันติเลยเหรอเนี่ย ตึงว่ะกินไออันนี้บอกเลย ตึงน่าดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาวะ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  ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย มาเละเลยเละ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  อย่าโดโจรสลัดเอาวะ ไปไปไปเร็วลูกเร็ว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  แมคคารีบอกเลยเด่นสุดว่ะน่าจะเป็น บอทใช่ป่าวะบอท AI ใช่ป่าวะขอให้แบบว่าภาวนาให้เป็นบอทผู้เล่นเถอะบอทผู้เล่นจะน่าตื่นเต้นกว่านี้นะฮะตื่นเต้นกว่าเยอะ ถ้าหลังจบเกมอ่ะคือแบบว่า มันดีใจอ่ะที่ได้เจอแบบบอทผู้เล่นตึงๆขนาดเนี้ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกตว่าอยู่ใกล้กันแท้ๆ โอ้โหมนุษย์ต่างดาวไม่ต้องพูดถึงเลยฮะน้องๆบอทระบบ AI อ่ะ มาเก็บไข่โอ้โหเมื่อกี้แป๊กไปรอบหนึ่งละ โอ้ยเก็บไข่ไม่ได้อ่ะ เร็วๆๆเนี่ยมันจะแป๊กตรงแบบนี้แหละฮะน้องๆ โอ้ กลัวไม่ได้ที่หนึ่งเหรอครับเร็วๆๆให้ผมที่เหอะนะ เฮ้ยอย่าอย่า รอดอยู่รอดอยู่ไปได้สวยอยู่นะถือว่าไปได้สวย ยิงมาก็ไม่ตายแล้วครับเข้าเส้นชัยแล้วนะ ผมก็เล่นในแต่ละวันนะก็ไม่ได้ถึง100,000นะ วันหนึ่งจะให้ถึง100,000ก็คงไม่ได้แล้วล่ะคือไม่ค่อยมีเวลานะก็เล่นแบบว่าวันหนึ่งให้ได้10,000วันละหมื่นวันละหมื่นแล้วนะ การเก็บเลเวลมันก็จะช้าลง กว่าที่มันผ่านมานะฮะ ที่ผ่านมานี้ก็ไวนะผมว่าไวที่สุดเลยนะ เอาดิเอาดิสองตัวเอาดิ เอาดิครับก็มาดิครับจังหวะนี้โอ้หนาม ซิปโป้เอาไปเลยเราให้รางวัลแก ข้อหาที่อยู่อันดับหนึ่ง เดี๋ยว มาจังหวะนี้ อันตีของมิกาแล้วสุดท้ายก็ต้องแพ้วออยู่ดีอะวอตำรวจอยู่ดีอะนะ ดึก เอาดิเอาดิพุ่งชนเลยลูกมาจังหวะนี้ จะแมงวันหรือว่าจะพึ่งน้อย จะเดียดจะต่อยยังไงก็แล้วแต่เหอะนะ ก็ยังไม่เคืองระคายอ่ะครับจังหวะนี้เดี๋ยวจะเปิดอันติแล้วนะลองดูนะไปเลย Cannon Buster จังหวะนี้ยิงปั๊บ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  ได้สองตัวโอเคนะถึงแม้ว่าจะตายแต่กระสุนมันก็ทำงานพุ่งไปเรื่อยๆแหละฮะ มาจังหวะนี้มา โอ้ใครมาวางหนามวะเนี่ยโอ้โห มิกา ไม่ให้ผ่านไปแบบลื่นไหลเลยเหรอจังหวะนี้เร็ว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  เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย เพิ่งจะมาตึงตอนจะเข้าเส้นชัยนี่เหรอบ้าน่ะจังหวะนี้ดูดิโอ้โห บอดสองตัวเลยเหรอแค่กดดูเองบอดสองตัวเลยจังหวะนี้มาด่านนี้นะปิดฉากกับด่านนี้เลยฮะน้องๆพี่ก็จะปิดฉากกับด่านนี้ละ ไป ลุยจังหวะนี้ <coughs> โกแล้วจังหวะนี้เร็วๆอะไรก็ได้อะไรก็ดีจังหวะนี้ ปาดนี้ฮะ โอ้เกือบตายแล้วเฮ้ยดีนะที่มือผมกดทันนะฮะความรู้สึกไวนะบางทีก็ความรู้สึกช้านะน้องๆบางทีอะ ความรู้สึกของพี่มันช้าตอบสนองช้านะหลายรอบแล้ว เจอแบบเนี้ยหลายรอบแล้วส่วนมากจะตายบ่อยนะ อะไรก็ได้มาจังหวะนี้วอไม่ใช่วอนะยังฝันอีกไกลอ่ะจะได้วอตอนไหนก็ไม่รู้เผลอๆโดนขโมยเฮ้ยอย่า เลงตัวอื่นบ้างสิไอ้น้อง เลงตัวอื่นบ้างอย่าเลงแค่ผมนะ โอ้ เล่นตัวนี้บอกเลยฮะเน้นดูสถานการณ์แล้วก็กดยิงอันตินะสถานการณ์อันไหนที่มัน พอเหมาะพอเหม่งอะคู่ต่อสู้อยู่ใกล้ก็กดยิง คู่ต่อสู้อยู่ไกลก็ <coughs> ไม่ควรที่จะกด <coughs> เพราะว่ามันจะโดนคู่แข่งนี้โอกาสจะโดนนี่แม่ง 50% โดน50เหมือนกันไม่โดน50แต่ถ้าอยู่ใกล้บอกเลย 300% นะฮะ มาหลุมดำจังหวะนี้ หลุมดำมาละไป โอ้ รอดมาได้ตัวหนึ่งละ เจออีกตัวครับจังหวะนี้มา โอเคโอเคโอเคจังหวะนี้มาแล้วเว้ย มาโดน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 โอเคสองตัวได้ไหมสองตัว แค่ตัวเดียวเหรอตัวเดียวก็คุ้มนะดีเหลือที่ไม่โดนอ่ะ มาฮะน้องๆโอเคฮะในวันนี้กับเจ้านี่เลยฮะเบรนี่จังนะ ขบวนการเซนไตเบรนี่จังนะฮะ pink เรนเจอร์นั่นเองกับเจ้าเชนสตองเรนเจอร์ pink เรนเจอร์นั่นเองนะฮะเรียกซะเป็นขบวนการเซนไตซะเลยนะฮะน้องๆก็สีชมพู สวยนะฮะเข้ากับ skin นะแล้วไว้เจอกันใหม่แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ต้องพูดถึงผมก็ไม่ได้เล่น อันไหนที่อยากเล่นก็เล่นอันไหนที่ไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายนะฮะ